ราคาของ Bitcoin หลังจากนี้เรียกได้ว่าแนวโน้มที่ผมเห็นจะดีดตัวขึ้นไปอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับจุดที่เรียกได้ว่า to the moon มันจะไปกันที่จุดจุดไหนและถ้าเกิดว่ามันดันร่วงขึ้นมาเนี่ยราคามีแนวโน้มที่จะร่วงมาที่จุดจุดไหนกันแน่เราจะได้เห็นกันทั้งหมดเลยนะครับในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผมโค้ชบอลนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนใน Bitcoin ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าช่วงนี้เนี่ยหลายต่อหลายคนต่างก็ถามผมกันเข้ามาหลังไมค์นะว่าตกลงแล้วราคาของ Bitcoin มันจะพุ่ง to the moon หรือเปล่าแล้วจุดที่เรียกได้ว่า to the moon เนี่ยมันจะไปกันที่จุดจุดไหนหรือในระยะสั้นต่อจากนี้เนี่ยถ้ามันดีดตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะดีดไปที่จุดจุดไหนและมีการจะย่อลงหรือเปล่านะครับและถ้าย่อลงจะย่อไปที่จุดจุดไหนคำถามเหล่านี้วิ่งเข้ามาในช่องทาง LINE แอดของผมพอสมควรเลยนะวันนี้ครับผมเลยตั้งใจจะมาแชร์และแบ่งปันในสิ่งนี้นะครับแต่ก่อนที่ไปรับชมและรับฟังคลิปนี้ครับอยากฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเลยนะครับช่วยเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมนะครับผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้แบบรัวๆกันไปเลยนะครับให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับและต้องบอกก่อนนะครับว่าสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันต่อจากนี้นะครับไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดขอให้คุณระลึกไว้เลยนะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงคุณควรต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับเพราะวันนี้ไม่มีใครหวังดีกับเงินของคุณเท่ากับตัวคุณเองอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่ผมจะแชร์และแบ่งปันในวันนี้เนี่ยเป็นมุมมองส่วนตัวของผมเนาะถ้าเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยคุณเป็นหนึ่งคนที่มีเงินทุนอยู่แล้วแต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะเอาเงินไปลงกับทรัพย์สินไหนเพราะว่าหลายทรัพย์สินเนี่ยมันค่อนข้างผันผวนแล้วราคามันก็ค่อนข้างเหวี่ยงหรือหลายต่อหลายทรัพย์สินที่คนส่วนใหญ่รู้จักต่างเรียกได้ว่าราคาตอนนี้ดิ่งกันเลยนะผมอยากจะบอกคุณนะว่า Bitcoin อาจจะเป็น choice หนึ่งที่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณก็เป็นไปได้หรือถ้าใครนะที่เรียกได้ว่าคุณว่างอยู่แล้วนะแต่คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอาเงินของคุณไปอยู่ที่จุดไหนวันๆของคุณคุณอาจจะเรียกได้ว่าดูแลครอบครัวของคุณดูแลลูกของคุณโนและเรียกได้ว่าก็ยังมีเวลาเหลือเฟือผมอยากจะบอกว่านี่อาจจะเป็นช่องทางหรือโอกาสที่จะทำให้คุณครับมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันตกลงแล้วจุด to the moon ที่ผมมองเห็นจะไปที่จุดไหนหรือถ้าเกิดดีดขึ้นในระยะสั้นต่อจากนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่จะไปที่จุดไหนหรือถ้าเกิดว่ามันจะร่วงลงมาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะร่วงลงมาที่จุดไหนได้ด้วยถ้าพร้อมแล้วไปดูอะไรกันเลยนะครับโอเคตอนนี้นะผมเปิดกราฟของสกุลเงินดิจิตอลที่มีชื่อว่า Bitcoin กันขึ้นมานะครับโดย time frame ที่ผมกำลังเปิดในปัจจุบันนะครับจะเป็นส่วนของ time frame week นะครับซึ่งอย่างที่บอกนะผมจะตอบ 3 คำถามที่ผมได้มองเห็นนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดที่เรียกได้ว่า Bitcoin จะไป to the moon เนี่ยมันจะวิ่งกันไปที่จุดๆไหนในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับถ้าเกิดว่ามันดีดขึ้นไปในระยะสั้นต่อจากนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่มันจะพุ่งขึ้นไปที่จุดๆไหนกันนะครับและที่สำคัญครับถ้าเกิดว่ามันเกิดการย่อตัวลงในระยะสั้นต่อจากนี้นะครับมันจะร่วงลงมากันที่จุดๆไหนเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดเราจะมาทำการตีในส่วนของ Fibonacci ก่อนครับโดยแน่นอนที่สุดครับผมดูจากจุดแรกตรงนี้คือเป็น swing high ตรงนี้นะร่วงลงมาที่ swing low ตรงนี้นะครับแล้วผมสังเกตอย่างหนึ่งนะครับว่าพอผมทำการล็อกปุ๊บเนี่ยผมเห็นว่าราคาของ Bitcoin นะมันจะร่วงลงมานะครับรอบนี้ถือว่าร่วงแรงอยู่การร่วงที่เกิดขึ้นสุดท้ายมันจะวิ่งอยู่แถวๆประมาณ 78.6 ตรงนี้ครับ 0.786 ผมตีประมาณว่าร่วงลงมาประมาณ 80% เนาะแต่รอบนี้เนี่ยร่วง 90% แล้วก็ดีดขึ้นไปสุดท้ายมันจะอยู่แถวๆเส้นประมาณ 80% เกิดขึ้นนะนั่นหมายความว่าไงครับผมจะจดจำไว้ครับว่าแสดงว่าราคาของ Bitcoin เวลาถ้าเกิดมันเกิดร่วงจริงๆเนี่ยจากจุดสูงสุดที่มันเกิดขึ้นเนาะมันจะร่วงลงมาประมาณ 80-90% โดยประมาณจำตรงนี้เอาไว้เนาะหลังจากนั้นครับสิ่งที่เกิดขึ้นผมก็ทำการตีซ้ำอีกครั้งเนาะตรงนี้จะเป็น low ใหม่ส่วนตรงนี้จะกลายเป็น high ใหม่เกิดขึ้นนะผมก็เหมือนเดิมครับทำการตี swing high to swing low ครับผมพบเจออย่างนี้ครับนี่ครับแนวเส้นตรงนี้ตรงนี้คือ 78.6 จุดแถวๆนี้ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 80% เหมือนเดิมนะครับเราก็เลยบอกได้อีกแล้วครับว่าดูเหมือนว่าถ้า Bitcoin มันเกิดการร่วงลงมาเนี่ยมันก็น่าจะร่วงลงมาแถวๆเส้น 80% คราวนี้ขอลองตีใหม่อีกทีนะครับเพื่อ re cross check อีกทีนะครับว่ามันจะร่วงลงมาแถวๆ 80% จริงหรือเปล่านะครับก็เหมือนเดิมครับ swing high to swing low เช่นเคยครับก็ตรงนี้คือ 78.6 นะครับแสดงว่าแถวๆนี้ก็น่าจะอยู่แถวๆประมาณ 80% อีกเช่นเดียวกันนะครับโอ้อย่างนี้เราพอจะทำนายได้แล้วครับว่าแสดงว่าราคาของ Bitcoin ทุกครั้งที่เกิดการร่วงรอบใหญ่ๆหลังจากที่เจอจุดพีคเนี่ยมันจะต้องร่วงลงมาแถวๆประมาณ 80% หรือว่าแนวๆ 78.6 แล้วก็อาจจะร่วงลงมาเกินนิดหน่อยโดยประมาณนานๆทีจะโผล่มาถึง 90% นะครับอ่ะตรงนี้เราก็พอจะทำนายบางสิ่งบางอย่างที่เป็น pattern ได้นะครับมาดูกันรอบสุดท้ายตรงนี้ครับนี่คือ high ของ Bitcoin นะครับที่ 69,000 นะครับตีไปที่ swing low ตรงนี้นะครับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วครับทุกคนนี่ครับ 78.6 ประมาณ 80% อีกแล้วซึ่งนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เกิด pattern แบบนี้เราพอจะทำนายได้อย่างชัดเจนนะว่า Bitcoin จะเกิดการร่วงลงมา 80% เกิดขึ้นซึ่งมันเลยทำให้เราเห็นนะครับค่าของ Bitcoin จะวิ่งอยู่แถวๆประมาณ 17,000 ถึง 15,000 ในครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งสำคัญครับผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนสังเกตให้ดีนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตนะผมสังเกตอะไรผมสังเกตว่ารอบนี้เป็นรอบที่ผิดปกติเนาะอาจจะเป็นวิกฤตโควิดซึ่งผมไม่รู้ว่า pattern ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นแต่มีโอกาสอาจจะเป็นเหมือนกับก่อนหน้าก็ได้นะความหมายของผมคืออะไรครับถ้าผมทำการตี swing high ตรงนี้นะลงมาที่ swing low ตรงนี้นะครับแล้วผมก็ตีดีดขึ้นไปนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆก็มาดูครับนี่ครับร่วง 80% พอร่วง 80% เสร็จปุ๊บมันจะดีดขึ้นไปแถวๆแนว 0.382 แล้วก็เกิดการย่อลงมาแถวๆประมาณ 0.5 พูดง่ายๆครับผมเลยมองภาพว่าแสดงว่ามีโอกาสถ้าเกิดมันดีดขึ้นในระยะสั้นนะมันน่าจะดีดตัวขึ้นแถวๆ 0.382 ถึง 0.5 เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันผ่าน 0.382 ตรงนี้ขึ้นไปได้อีกครั้ง มันถึงจะเกิด Bitcoin ที่แบบไป to the moon เกิดขึ้นนั่นเอง แสดงว่าอะไรครับ แสดงว่าถ้ามันยังคงเป็น pattern เดิมเกิดขึ้นได้เนาะในกรณีระยะสั้นที่เกิดการย่อตัวลง ตรงนี้จาก swing high ลงมาที่ swing low นะครับผมก็มองภาพว่าถ้ามันเกิด pattern เดิมนะ ตอนนี้เนี่ยบิทคอยกำลังทำท่าดีดตัวขึ้นไป แล้วถามว่าถ้ามันดีดตัวไปได้เต็มที่น่าจะดีดไปที่จุดๆไหน ผมมองว่าระยะสั้นก็คงสักประมาณ 0.382 ตรงนี้ถึง 0.5 ตรงนี้นั่นเอง พูดง่ายๆครับ ถ้า Bitcoin จะดีดตัวขึ้นไปก็น่าจะวิ่งขึ้นไปแถวๆ 0.382 ถึง 0.5 ตรงนี้ก็จะอยู่แถวๆประมาณ 36,000 ถึง 45,000 นั่นเอง นี่คือในภาพของระยะสั้นที่ผมมองเห็นนะว่าถ้าดีดตัวขึ้นไปนะ ก็คือประมาณ 36,000 ถึง 45,000 ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมาคอยพิจารณากันต่อไปนะครับสำหรับช็อตแรก และแน่นอนที่สุดครับ หลังจากที่มันขึ้นไปที่ 0.382 เราลองมาดูตรงนี้เนาะถึง 0.5 คุณจะเห็นว่ามันจะเกิดการย่อลงมาแถวแถว 80%อีกครั้งหนึ่งเห็นปะที่แนว 0.782 ตรงนี้ครับอีก 80%พูดง่ายๆครับ ระยะสั้นที่เกิดขึ้นคือดีดขึ้นไปถึง 0.382 จนถึง 0.5 นี่ครับ ระยะสั้นที่ผมมองเห็นคือ 0.382 ก็คือประมาณ 45,000 มาจนถึง 36,000 แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดมันย่อลง เราจะเห็นว่ามันย่อลงมาแถวๆ 0.786 อีก 1 ครั้งนะครับ ก็ผมคิดว่ามันก็มีโอกาสจะมาแตะแถวๆ 80%อีกรอบหนึ่ง ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้ามันแตะจริงๆเนาะก็อาจจะมาร่วงแถวๆประมาณ 16,000 17,000 อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะตรงนี้เราตอบไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอา make sure เลยนะ คุณก็แค่วัดครับ วัดว่าอะไรก็วัดว่าโอเค จากจุดตรงนี้ 0.382 ถึง 0.5 แล้วเราก็ทำการตีตรงนี้ครับ swing high to swing low ชัดเจนครับ ตรงนี้ร่วงลงมา 90%ครับ รอบนี้ครับ น่าจะเป็นเพราะโดนโควิด นั้นแสดงว่าผมตีภาพว่ามันน่าจะมีโอกาสที่จะร่วง 80%เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกัน แน่นอนครับ ถ้าเกิดสมมุติมันขึ้นไปยังจุดที่ผมพูดถึงจริงๆเนาะอ่ะเราก็ทำการตี swing high to swing low นั่นแปลว่าถ้ามันร่วง 80%คุณอาจจะได้เห็น Bitcoin วิ่งอยู่แถวๆประมาณ 22,000 ถึง 18,000 อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้ ตรงนี้ก็ต้องมาคอยพิจารณาดูกันนะครับว่าระยะสั้นเนี่ยถ้าเกิดมันย่อลงเนาะมันจะย่อลงมาตรงจุดที่ผมพูดถึงอยู่หรือเปล่าก็ต้องมาคอยพิจารณาดู ตอนนี้ผมตอบไปแล้ว 2คำถามนะคราวนี้เราจะมาดูในคำถามที่ 3 นั่นคือ แล้วถ้าเกิด Bitcoin จะ to the moon เนี่ยมันจะไปกันที่จุดจุดไหน ง่ายมากครับ คราวนี้ผมเปลี่ยนมุมนิดหน่อยครับ จากเดิมรอบแรกตรงนี้นะครับ swing high to swing low เราบอกว่าร่วงลงมาประมาณ 80%เนาะคราวนี้ผมวิ่งไปที่ swing high เราย่อตรงจุด 80%สิ่งที่ผมอยากจะมองเห็นคือนี่ครับ โอ้พอมันเกิดการร่วงลงนะครับ เราจะเห็นว่าราคาของ Bitcoin วิ่งขึ้นไปอย่างน้อยนะครับ ตรงนี้ครับ แนวนี้นะ รอบนี้เนี่ยประมาณ 1.618 ครับ เป็นอย่างน้อยนะ แต่ดูเหมือนว่ามันทะลุประหลอด 4.618 ของผมขึ้นไปได้เลยนะครับอ่ะซึ่งเราก็พอบอกได้นะว่าอย่างน้อยคือวิ่งขึ้นไป 1.618 แน่ๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดวิ่งขึ้นไป 1.618 แน่ๆ งั้นขอลองดูซิว่ารอบอื่นๆ จะเป็นเหมือนกันไหมนะครับ แน่นอนที่สุดครับ ถ้าเรามองว่านี่คือ low ปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาที่จุดนี้ แล้วก็ลงลงมาจุด 80%อีกแล้วครับทุกคน นี่ครับ อย่างน้อยคือ 1.618 แต่คุณจะเห็นว่ามันดีดขึ้นไปเหนือ 4.618 พอสมควรเลยนะ แปลว่าอะไรครับ ตรงนี้รอบนี้เนี่ยทะลุ 2,000 แน่นอน confirm อ่ะ ไปใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับปึ๊บ ผมนับจากจุด low ก่อนเนาะ ดีดขึ้นไปที่จุด high แล้วย่อลงมาที่จุด 80%แถวๆนี้ ก็จะเห็นว่ารอบนี้ไม่ทะลุ 4.618 เนาะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันไปถึง 1.618 เนี่ยทะลุอีกแล้วนะครับ นั่นหมายความว่าจุดปัจจุบันที่ผมมองภาพนะครับ การที่เดิมคุณเห็น Bitcoin มันทะลุ 34,000 35,000 ไปได้ เป็นเรื่องธรรมดามากๆ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็คงพูดได้เต็มปากครับว่าถ้าเกิดคุณนับตรงนี้ไปถึง swing high แล้วร่วงลงมาที่ตรงนี้ Bitcoin ต้องวิ่งเหนือ 1.618 อย่างแน่นอน พูดง่ายครับ ขั้นต่ำของรอบนี้ครับผมมองเลยครับ ขั้นต่ำคือประมาณ 120,000 นั่นเอง นี่คือขั้นต่ำที่เกิดขึ้นที่ผมมองเห็นนะ ว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะไปที่ 120,000 อย่างแน่นอนสำหรับขั้นต่ำแต่ถ้าเกิดเรามองแบบภาพยาวๆจริงๆนะครับภาพยาวๆ มันจะแสดงให้เห็นนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ย Bitcoin จะวิ่งไปถึงจุดไหน ผมเอา swing low to swing high แบบเต็มๆเลยนะครับ ผมจะทำการตีตรงนี้เลยนะครับ จาก swing low to swing high ยาวๆเลยนะครับ เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดๆ ตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมครับ อย่างน้อยที่สุดครับ Bitcoin จะต้องวิ่งไปที่ประมาณ120,000เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้ามันสามารถฝ่าทะลุแนวอย่างที่เราพูดถึงได้เนาะ แต่ละครั้งที่เราทดสอบกันเนี่ยครั้งล่าสุดปึ๊บตรงนี้ low to high รอบนี้ แล้วก็ร่วงลงมาตรงนี้ คุณก็จะเห็นว่า Bitcoin ทะลุ 1.618 ไป 2.618 ถ้ามันวิ่งไป 2.618 ได้ แสดงว่ามันก็จะทะยานไปต่อ งั้นผมมองภาพนะครับว่าถ้าเกิดทะยาน 2.618 ได้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ นี่ครับขั้นต่ำคือ120,000แต่ถ้าไป 2.618 นี่ครับขั้นต่ำ120,000นะครับประมาณ 120,000 step ถัดมาครับ 2.618 จะอยู่ประมาณ 190,000นะครับตีเลขกลมๆประมาณ 190,000 200,000 ซึ่งนั่นหมายความว่าจุดต่ำๆที่ผมมองรอบนี้ถ้า Bitcoin มันดีดระยะสั้นขึ้นไปประมาณ 36,000 ถึง 45,000นึกออกไหมแล้วถ้าเกิดมันย่อลงมา หลังจากนั้นเนี่ยถ้ามันดีดขึ้นไปได้ มันจะโผล่ขึ้นไป to the moon ที่120,000นะครับถ้ามันทะลุเหนือ120,000ขึ้นไปได้นะครับคุณจะได้เห็น Bitcoin วิ่งอยู่ประมาณ190,000ถึง 200,000 เกิดขึ้นได้ แล้วข่าวดีคืออะไรไหมครับ ข่าวดีคือสิ่งที่ผมกำลังเขียนให้คุณเห็นครับ มันสะท้อนคู่กับ indicator ตัวหนึ่งนี่ครับ indicator ที่ผมกำลังเปิดอยู่นี้คือ indicator ที่มีชื่อว่า Thermocap นะครับ Thermocap เนาะโดยปุ๊บผมเปิดแนว logarithm ตรงนี้ให้เห็น นี่ครับ190,000จริง ๆ ด้วยครับ เมื่อที่เราบอกไว้ว่า Bitcoin จะไป190,000นึกออกปะ190,000ถึง200,000 Thermocap ตรงนี้ก็บอกว่า190,000ถึง200,000บางคนบอกรู้ได้ไง190,000ถึง200,000คุณลองดูสิครับทุกครั้งที่มันมาแตะตรงนี้ครับนี่คือจุดยอดของมันของเส้นสีแดงแล้วก็ร่วงขึ้นไปแตะแตะตรงนี้ร่วง แตะตรงนี้ร่วง แตะตรงนี้ร่วง มีรอบนี้ครับที่ไม่ได้แตะ รอบนี้ไม่ได้แตะนะ แค่เฉียดแตะแต่ไม่ได้แตะ ผมเลยลองมาดูเล่นๆว่าถ้าเกิดผมเปิด Bitcoin Logarithm เข้ามาดูเออมันจะเป็นอย่างที่เราพูดนะว่าไอแนวตรงเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยมันมาชนยอดของ Bitcoin Logarithm มีรอบนี้ที่มันไม่ชน Bitcoin Logarithm มันมาชนแนวตรงนี้ แล้วก็ย่อลงมาเส้นตรงนี้ สมมุติเนี่ยต่ำๆมันก็จะเป็นภาพอย่างที่ผมพูดว่าถ้าสมมุติรอบถัดไปมันมาชนเส้นต่ำลงมาก็คือเส้นนี้ นั่นหมายความว่าเส้นต่ำตรงนี้ Bitcoin จะอยู่แถวๆประมาณตรงนี้ครับ120,000ก็ประมาณ120,000 130,000แต่ถ้าเกิดมันวิ่งขึ้นมาชนข้างบนเส้นตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยคุณก็จะเห็น Bitcoin วิ่งอยู่ประมาณ190,000 200,000ตรงนี้มันก็จะเห็นว่ามันสอดคล้องกับสิ่งที่ผมพูดถึง ซึ่งจุดนี้จะเป็นจุด to the moon รอบใหม่ที่มีโอกาสเกิดขึ้นนั่นเองนะครับก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ครับลองเอาไปปรับใช้กันดูกันละกันนะครับผมมาสรุปคลิปนี้กันสักนิดนึงครับจากเมื่อสักครู่ครับสิ่งที่เพื่อนๆพี่ๆทุกคนต่างได้เห็นนะครับคุณจะเห็นว่าผมวิเคราะห์ให้คุณได้เห็นในมุมมองส่วนตัวของผมนะว่าจุดที่เรียกได้ว่าจะไป to the moon สำหรับ Bitcoin นะครับมันมีโอกาสที่จะไปที่จุดไหนซึ่งถ้าวันนี้คุณมีเงินทุนอยู่แล้ว หรือคุณว่างอยู่แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอาเงินนะไปลงทุนอะไรให้มันงอกเงยดีสินทรัพย์อย่างตัวนี้อาจจะเป็นโอกาสสำหรับคุณก็ได้ แต่ต้องเน้นย้ำนะว่าถือกันยาวๆนะนั้นอาจจะเป็นโอกาสที่ยอดเยี่ยมสำหรับคุณได้ด้วย เช่นเดียวกัน หรือถ้าใครนะที่คุณรอจังหวะอยู่นะครับก็รอดูนะว่ามันจะย่อลงไปในจุดที่ผมพูดถึงได้อยู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็ต้องพิจารณากันต่อไปนะครับสำหรับใครที่คุณจะเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ไปเล่นในกลยุทธ์แบบ long หรือว่า short ในระยะสั้นนะครับอย่าลืมนะตั้งจุด stop loss กันเอาไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าทุกการลงทุนล้วนมีความเสี่ยงจริงๆนะครับก็ขอให้ทุกๆคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับคุณโชคดีกับการลงทุนของคุณก็แล้วกันนะครับและสำหรับใครนะถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้หรือรู้สึกว่าคลิปนี้มันดีหรือมีประโยชน์นะครับฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมอีกสักครั้งนะผ่านการกดไลค์คลิปนี้ครับกดแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณแคร์หรือคนที่คุณรักนะกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆให้กับผมได้ด้วยเช่นเดียวกันไปจนถึงพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้ได้ด้วยนะครับและข่าวดีข้อหนึ่งนะที่ผมอยากจะมาแชร์และแบ่งปันให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนคือตอนนี้นะครับผมกำลังจะเปิดสอนการลงทุนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าความรู้ต่างๆที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้มันเกิดจากวิธีคิดในด้านการลงทุนและผมก็ค่อยๆเอามาปรับประยุกต์ใช้ในการลงทุนกันต่อไปเนาะถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่อยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนโดยเริ่มต้นจากการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ค่อยๆประยุกต์ไปที่การลงทุนประเภทอื่นๆโดยสามารถสร้าง passive income หรือว่าสร้างเงินขณะที่คุณนอนหลับเกิดขึ้นได้นะครับคุณสามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะครับโดยพิมพ์เข้ามาที่ช่องทาง LINE แอดที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า FFI กันเข้ามาได้เลยนะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เรียนรู้และพบเจอไปด้วยกันนะซึ่งต้องบอกว่าผมจะสอนกันตั้งแต่ basic ไปจนถึงระดับ Advanced เลยนะครับที่เรียกได้ว่าถ้าคุณมีความรู้คุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ในทุกการลงทุนของคุณได้อย่างแน่นอนนะครับก็หวังว่าสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันในวันนี้ทั้งหมดนะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะก็ลองเอาสิ่งที่ผมแชร์และแบ่งปันตรงนี้ทั้งหมดนะครับลองเอาไปทำดูครับเพื่อตัวคุณเองครับเพื่อครอบครัวคุณและเพื่อคนที่คุณรักสุดท้ายและท้ายที่สุดเลยนะครับเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณครับและจงทำในสิ่งที่คุณคิดว่ามันใช่ที่เหลือไม่ต้องคิดแล้วนะครับลุยแม่งให้เต็มที่เลยผมโค้ชบอลวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะที่เข้ามาชมช่อง Ball Happiness Investor และดูคลิปนี้กันจนจบมีโอกาสไว้พบกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม